ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายรหัสเกม rov มาแนะนำ Admintontp7 เพจนี้มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม rov อย่างปลอดภัย ไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ต้องเพจนี้เลย ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น แนะนำเพจนี้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง rov ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่าสกินถาวรลดกระหน่ำนะครับ แล้วก็มีอีกกิจกรรมหนึ่งด้วยนะเป็นกิจกรรมอะไรสักอย่างนี่แหละครับ โดยกิจกรรมนี้นะจะเป็นกิจกรรมลดราคาสกินที่อยู่หน้านี้นะครับลดราคาเหลือเพียงแค่ สองร้อยสามสิบเก้า คูปองนะครับ คุณอยากได้สกินไหน คุณก็ไปซื้อสกินนั้นนะครับในราคา สองร้อยสามสิบเก้า คูปองนะครับ หมายถึงว่าสกินพวกเนี้ยห้าสกินนี้นะครับ ถ้าถามว่าแพงไปไหมครับพี่ แน่นอนครับผมคิดว่ามันแพง <laughs> นะ ซึ่งสมมติคุณแบบว่าเก็บคัมภีร์ขั้นสูงมาดีๆนะครับสกินพวกนี้เคยโผล่มาในคัมภีร์ขั้นสูง พวกแหวนเวทต่างๆนานามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะซื้อรีบแล้วก็ก็สามารถจัดไปได้เลยนะครับ ถ้าถามว่าพี่เมื่อกี้พี่ขำอะไรครับ เมื่อกี้นี้พอผมเริ่มอัดคลิปน้องกระต่ายนี่เริ่มวิ่งมาเมื่อกี้นี้นะครับ ถ้าใครหูฟังดีๆก็ <laughs> จะได้ยินเสียงน้องกระต่ายผมวิ่งมานะครับ แล้วก็มีอีกกิจกรรมนึงเป็นตราอัญเชิญสกิน หกสิบเก้า คูปองนะครับ สมมติคุณซื้อสองสกินจะลดเหลือ เก้าสิบเก้า คูปองนะครับ ก็ถ้าถ้าถามว่ากิจกรรมนี้เป็นยังไงครับพี่ กิจกรรมนี้เป็นการซื้อตราอัญเชิญสกินนะครับ สมมติซื้อชิ้นเดียวอยู่ที่ หกสิบเก้า คูปอง ซื้อสองชิ้นอยู่ที่ เก้าสิบเก้า คูปอง จะเปิดเพื่อรับหนึ่งสกินที่คุณยังไม่มีนะครับ สามารถที่จะเลือกได้เลยนะสำหรับกล่อง เก้าสิบเก้า คูปองนะครับถ้าไม่ใช่กล่องเป็นตราอัญเชิญนะ อยากได้สกินไหนก็เลือกไปเลยนะครับ ถ้าถามว่าแพงไหมครับสำหรับสกินนี้ครับพี่ อันนี้ต้องขอบอกนะครับว่าราคาสกินนี้เป็นราคาปกติของพวกสกินแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ถือว่าไม่แพงนะ เป็นราคา rate มาตรฐานนั่นเองนะครับ โดยเวลาของกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้วันที่สามนะถึงวันที่เก้ากรกฎาคมนั่นเองนะครับ ก็ราวหกวันนั่นเองนะฮะ ประมาณนี้สำหรับทั้งสองกิจกรรม เดี๋ยวเราพาไปดู กล่องกันเลยนะครับ ว่ากล่องเนี่ยมันน่าสนใจยังไงนะฮะ กล่องหนึ่งคูปองนะครับ นี่โอกาสออกของสกินอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ my god คนคนเราอ่ะ มันจะพูดเฉยๆมันจะไม่ได้อะไรวะ มันต้องสุ่มดิใช่ปะ มันต้องสุ่มให้มันรู้ว่ากล่องนี้มันบั๊กหรือเปล่า Yo what's up yeah รู้งี้กูเอาไปซื้อนี่ดีกว่าคัมภีร์ขั้นสูง แม่ย่อยนะฮะเฮ้ยหรือว่าซื้อนี้ก็ได้นะ พลาดจริงๆเลยนะครับสำหรับน้องเทนนะฮะ ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้ถ้าก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมก็มาสุ่มให้ทุกคนดูแล้ว บอกเลยนะครับว่าโคตรจะเกลือนะฮะ เกลือแจด ผมซื้ออีก ให้มันหมดไปเหลือยี่สิบคูปองไปครับมา ตันตะตัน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  ผมคือหนึ่งในล้านผู้ที่จะได้ skin แม่ง ความหวังนี่ไม่คือคือจะไม่ให้เราเลยใช่ไหมนะครับก็ว่านี้สำหรับทั้งสองกิจกรรมนะครับใครคิดเห็นยังไงกับกิจกรรมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะส่วนตัวผมเนี่ยก็คิดว่าน่าจะคุ้มอยู่นะครับแล้วตอนนี้ยังได้ skin Flaming Dragon ของตูเรนมากๆเลยแต่ว่า คัมภีร์ขั้นสูงไม่ค่อยมีเนี่ยจัดไปหมดแล้วนะครับวงแหวนไม่ที่แล้วผมก็ skin แวนด้วยนะลืมอัดคลิปบอกทุกคนนะครับผมก็จัด skin แวนไปนะครับราคาก็ เกือบเท่าที่ผมคำนวณเลยนะถูกกว่าที่ผมคำนวณประมาณสิบห้าคัมภีร์ขั้นสูงนี่นะครับอยู่ไหนวะ วาวไฮ วาวไฮนี่ไงครับนี่แล้วผมก็จัดท่านี้มาด้วยท่าแบบว่าหมุนตัวโคตรปั่นน่ะเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูดีกว่านะครับคุณจะรู้ว่ามันปั่นมากนะ skin เนี่ยแม่งโคตรปั่นอ่ะแม่ง หน้ามันไส้ตอนแรกที่ผมเห็นมันหมุนน่ะนึกว่าจะแบบ เหมือนใครที่ในช่องแชทนี่แหละในคอมเมนต์น่ะบอกผมว่า skin เนี่ยกวนพี่แต่ผมไม่คิดว่ามันจะกวนขนาดนี้ไป ทุกคนดูนะ ทุกคนดูนะ เดินเดินนะแล้วหมุน เจ้าริสเตอร์เกิร์ลเจ้าบ้านเจ้าเจ้าเนเนเน no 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 มันหมุนมันสามารถเลือกกับเลือกกับเนี่ยเนี่ยมันสามารถเลือกหมุนกับเลือกไม่หมุนได้เข้าใจปะเนี่ยดูดิตื้อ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  แม่งโคตรฮา ดูดิ โอ้โหโคตรปั่นนะผมก็ชอบอะ skin นะดูแล้วมันสวยด้วยเวลา skill หนึ่งมันมันจะเป็น น้ำแข็งวนหมุนอยู่ข้างบนนะครับเห็นไหมมันจะหมุนฟิวฟิวฟิว ซึ่งแวน patch นี้นะครับบอกตรงว่าค่อนข้างที่จะติด meta ในปัจจุบันมากเลยนะครับพวก pro player เนี่ยการแข่งล่าสุดในวันนี้ก็มีคนหยิบแวนมาเหมือนกันนะซึ่งแวนเนี่ยบอกเลยว่าว่าค่อนข้างได้รำคาญเหมือนกันนะครับ carry ทุกตัว แทบทุกตัวเลยแทบจะสู้ไม่ได้ครับพวก ดี พี เอส อย่างเช่นโจ๊กเกอร์อย่างเงี้ยถ้าแวนเนี่ย ให้เพื่อนไปรับ damage ของโจ๊กเกอร์ให้ให้เพื่อนเข้าไปเปิดก่อนให้โจ๊กเกอร์กด skill สองเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับว่าโจ๊กเกอร์ก็สู้ไม่ได้นะครับเป็น carry ที่ค่อนข้างที่จะไร้เทียมทานนะแต่วันนี้นะครับผมมีวิธีการแก้ทางของวอลไฮนะครับในโหมด หนึ่งหนึ่ง ด้วยนะครับแต่ว่ายังไงเดี๋ยวทำคลิปแยกแล้วกันนะครับเป็นแบบว่าแก้คลิปแก้เผ็ดเลยผมก็มีคอนเทนต์ในหัวเยอะแยะนะครับแต่ก็ ไอ้ที่มันคุมคือผมอะควรจะทำตั้งนานแล้วสำหรับคอนเทนต์แวนไอ้พวกคอนเทนต์ที่ผมคิดในหัวของผมอะเข้าใจไหมมันควรจะทำนานแล้วแต่ว่า ด้วยความที่อันนี้บอกตรงนะครับผมมันอยู่ในจุด comfort zone ของตัวเองแล้วไงนี่ไงอะไรเริ่มแล้ว มันเป็นความรู้สึกที่เข้าใจไหมตัวเองมีสปอนเซอร์แล้วก็มีพวกอ่า RV Creator Club คอย support มันมันกลายเป็นแบบว่าไม่พัฒนาตัวเองนั่นเองนะครับตอนนี้กำลังพยายาม พยายามเรียกว่าปลุกตัวเองมาเรื่อยๆอยู่นะครับพยายามปลุกตัวเองอะไรอยู่นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เรียกว่าเป็นกำลังใจให้ผม นั่นเองนะครับเรียกว่าที่ผมมามีวันนี้ได้ก็เพราะทุกคนนี่แหละครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แล้วของเราจบกันบ้างนะฮะไปดูกันเลย Let's go เอาเดี๋ยวหมดแล้วลูกตัวตนอะไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกดผิดทุกคน ผมกดผิดนะผมกดผิดนะแหม น่ากลัวเชียวหมดไม่ระบุตัวตน เห็นทีไรหลอนทุกทีนะครับสวัสดีมา อะไรจะมึงเปรี้ยวลูกพอขาดเออเรียบร้อย เรียบร้อยเลยอลิสทำไรลงไป เข้ากรงไหมไม่หายดื้อเพราะจับหนูเข้ากรงเลยนะโอเคนะตอนนี้ผมหยิบไม้กวาดไปแล้วสวัสดีคุณโจเซฟโจสตาร์นะทำไมเม้นต์ของคุณโจเซฟขึ้นข้างบนตลอดเลยนะครับให้เจ็ดเต็มสิบครับเมื่อคืนเห็นมันแจ้งเตือนนะครับผมก็รอดูเอ้ยอ๋อพี่เมื่อเมื่อคืนผมกดหัวใจใช่ไหมแล้วคุณโจเซฟก็เอ้ยเดี๋ยวพี่ก็ลงคลิปแล้วนะครับสรุปพี่ไม่ลงสักทีนะครับก็จริงๆอ่ะผมจะลงตั้งแต่ตอนที่ผมทำคลิปแรกๆแล้วนะครับแต่ว่า อ่าคลิปมันตรวจสอบนานมากเลย <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าตรวจสอบอะไรนักหนานะครับตอนนี้ก็กำลังกวาดห้องอยู่นะเพราะว่าลิสมันเปรี้ยวนะไปคุ้ยถังขยะนะครับสวัสดีคุณโจเซฟด้วยนะครับก็ขอบคุณที่ที่ว่ารอกันนะสวัสดีคุณอาโซเรียด้วยนะครับอ่าตอนแรกยี่สิบหกตอนนี้มายี่สิบเจ็ดยังไงครับพี่สำหรับวงแหวนเวสสีทองเนี่ยผมว่าเฉยๆนะให้หกเต็มสิบเลย หกจุดห้า นะครับเพราะว่า skin ไวโอกับลิเลียมันสวยกว่านะครับแล้วก็ถูกกว่าด้วยนะครับแถมไบโอมังกรขาวอ๋อถูก <laughs> เป็นรูปจากเป็นรูปจากพระเอกเรื่องแมน แมนฮวาครับยอดสถาปนิก ผู้พิทักษ์อาณาจักร จากเว็บตูนครับอ๋อ โหหน้าพระเอกเป็นอย่างนี้วะ อธิบายหน่อยไหมว่าหน้าตาเนี่ยมันมันเริ่มจากอะไรวะมันทำอะไรอยู่วะเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เป็นยังไงนะครับอธิบายให้ผมฟังนะคุณอัจฉริยะ <laughs> สวัสดีคุณบอลมาเชอร์วิทด้วยนะครับ อ่า skin ของอินิจะแพงไปไหนนะแพงเกินไปแต่ skin ไวโอเลตสวยครับกิจกรรมนี้เอาไป หกจุดห้า เต็มสิบนะครับเอาไปสองรหัสยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดนะครับนี่ไงอลิส เป็นไงพอแบบว่าคุ้ยถังขยะเสร็จปุ๊บขยะหล่นปั๊บกินน้ำปุ๊บสุดยอดลูกฉันมันสุดยอดจริงๆสวัสดีคุณชลธารด้วยนะครับกิจกรรมนี้รู้สึกไม่ค่อยคุ้มเลยตอนมากิจอื่นเหมือนราคาน้อยกว่านี้นะครับให้เจ็ดเต็มสิบบอกเลย นะครับบอกสองเลขแล้วสับสนมากเอ้ยคุณชลธารใจเย็น เนี่ยคุณชลธารนะครับถ้าเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน YouTube เนี่ยทุกคนจะต้องตะลึงแน่นอนผมเชื่อมั่นนะครับ เอ้ยลืมกดใจให้ นะครับประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าดีคุณอาร์มด้วยนะครับผมอยากได้ skin ไวโอเลตพอดีเลย First Love หรอนะครับเก็บตังค์อีกนิดนึงได้ skin มังกรแล้วนะผมก็ได้มากินมังกรมาแล้วนะครับสวัสดีคุณเอ็ดนิวด้วยนะครับถือว่าแพงครับ skin เลน่าโมเดลเบลอมากครับเอา ultimate คุ้มกว่า <laughs> นี่เรียกว่าคนรู้จริงนะครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ใกล้อะไรผมก็เหยียบนี้ก่อน สวัสดีคุณอ่าเอาจะสุ่มให้ดูนะสวัสดีคุณอ่านำโกโก้ด้วยนะครับไม่ได้สุ่มนะครับไม่ได้สุ่มนะครับแต่ก็จะมีบางกิจกรรมที่ผมสุ่มนะครับอืมแต่ก็ไม่ได้สุ่มทุกกิจกรรมหรอกแต่ว่าจะบอกคร่าวๆไว้เฉยเนาะสวัสดีคุณยูอาร์ก็เซเว่นด้วยนะครับให้หกเต็มสิบครับพี่ มากี่รอบกี่รอบก็ราคานี้แหละ <laughs> เรียกว่ามาบ่อยจนชำนาญแล้วนะครับสำหรับคุณยูอาร์ก็เซเว่นนะครับแพงจัง นะครับเรียกว่า rate ราคาปกติสวัสดีคุณภูมิด้วยนะครับสวัสดีคุณเซเนโอด้วยนะครับยี่สิบหกจุดยี่สิบเจ็ดฮะ อีโมจินี้คือมันมันคืออะไรอ่ะน้องน้องผมก็ใช้นะหลานต้องเรียกว่าหลานแล้วนะ เออมันชอบใช้แบบอย่างเงี้ยตาแล้วก็มีปากแล้วก็อย่างเงี้ย <laughs> มันคืออะไรวะ สวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับสวัสดีคุณทัศเทพนะครับสวัสดีครับคุณทัศเทพใส่เสื้อมาอยู่เรียนสักแก้วนะเราชุดคุณคุณนะครับสวัสดีคุณคมกิจด้วยนะครับมาน้อยแต่มาหน้านะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่านี่นะครับก็คือเพจเติมเกมของผมนะที่มีชื่อว่า Ten g o t i Shop นะครับตอนนี้ก็มียี่สิบห้าถูกใจแล้วก็ผู้ติดตามทั้งหมดเจ็ดสิบสองคนนะวันนี้ต้องขอบคุณคุณอ่าอาทิตย์เติมไปสามร้อยแล้วคุณภสินนะครับเติมไปเก้าสิบนะครับเรียกว่าเติมเอ้ยไม่เติมเก้าสิบเติมหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับก็ได้ไปเท่าไหร่วะหนึ่งร้อยสามสิบกว่าคูปองนะครับเอาไปซื้อกล่องไอ้กล่องตาลเชิญ skin ultimate ที่มันเป็นตาลเชิญประทานพรอ่ะซื้อสองกล่องรู้ไหมได้เท่าไหร่ ได้ skin heroic มาสอง skin นะครับเรียกได้ว่าโคตรน่าสงสารนะครับเขาก็เลยบอกว่าตอนแรกเขาถามผมจะเอา Valor Pass หรือว่าจะเอา skin นี้ดีครับพี่ เอ้ยไม่ใช่พี่เป็นเรื่องเรื่องเพื่อนผมบอกว่าอันนี้จัดเลย จัด Valor Pass ดีกว่าเขาบอกเฮ้ยชีวิตต้องลองนี่เขาก็จัดแล้วเขาก็เรียบร้อยเลยครับ น่าสงสารนะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนี้ใครดูจบพิมพ์มาด้วยหนึ่งเจ็ดแล้วก็ทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับกับ skin ของรอเรียวหรือว่า skin ที่มันลดราคาเหลือสองร้อยสามสิบเก้าคูปองคุ้มราคากับในปัจจุบันหรือเปล่านะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเพื่อที่รู้ว่า ให้ผมได้รู้ความคิดเห็นของคนนะครับให้ความให้ผมรู้ความคิดเห็นของแต่ละคนนะครับว่าคิดเห็นยังไงกับกิจกรรมนี้แล้วก็ skin นี้มันแพงไปหรือเปล่านะครับเวลาคนที่ผ่านไปผ่านมาเขาจะได้ดูด้วยนะครับว่าประกอบการตัดสินใจว่าอันเนี้ยคุ้มหรือเปล่าน่าเติมหรือไม่นั่นเองนะครับประมาณนี้ขอบคุณทุกคนนะที่สนับสนุนผมนะครับไม่ว่าคลิปนั้นจะยอดวิวเยอะ ยอดวิวน้อยยังไงทุกคนก็ตามมาดูทุกคลิปเลยนะต้องขอบคุณคุณอลิสด้วยนะครับที่เรียกได้ว่ารู้เวลาจริงๆนะครับอัดคลิปทีไรเปรี้ยวทุกทีแล้วดูทำหน้า อย่าไปหยิกไปหยิกแก้มสักทีนะครับเนี่ยหยิกแก้มนุ่มอะไรเงี้ย ประมาณนี้ใครดูคลิปจบในพิมพ์ด้วยหนึ่งเจ็ดแล้วก็คิดเห็นยังไงกับ skin สองร้อยสามสิบเก้าคูปองที่ลดราคามาวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วขอบคุณทุกคนมากๆนะครับอีกไม่กี่วันอีกประมาณเดือนหน้านะพี่ซึ่งเดือนหน้าก็ได้แจก Valor Pass กันแล้วนะครับตื่นเต้นอยากจะแจก Valor Pass ให้ทุกคนแล้วนะครับจริงๆมันก็ได้แจกได้แค่คนเดียวแล้วกัน <laughs> อยากจะแจกให้ทุกคนจริงนะครับแต่ว่าเอาแค่เดือนละครั้งพอนะครับแต่ว่าเอางี้ดีกว่าสมมติใครได้ skin แล้วผมก็จะตัดชื่อทิ้งแล้วกันนะเพราะว่ามันจะได้แบบว่าคนที่ยังไม่ได้จะได้ได้นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยซึ่งนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันวันที่สองหนึ่งเจ็ดนะบ๊ายบายครับเจอกันนะผมบ๊ายบาย